อ่าสวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะทีมงานมหาเฮง อ่าสวัสดีทางแฟนเพจเก้าเก้าบ่าวอีสานนะ มหาเฮงผ้ามวลมหาเฮงม่วนชื่นบ่าวอีสานพาเฮง สำหรับคลิปนี้ นะ แนวทาง ปู่มาใหม่พี่น้องนี่ผู้ใดเห็นบ่ปู่มาใหม่นะคะ นี่พี่น้องหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเขาเต็มเต็มเลย นี่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเข้าเต็มเต็มเลยนะคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเห็นว่าพี่น้องปู่มาใหม่ นะปู่มาใหม่ อ่า วิ่งหนึ่งพี่น้อง อืม มีแต่แต่ว่าเจ็ดแปดนี่มันเป็นเลขอ่า เลขสามตัวนะเจ็ดแปดสามนี่พี่น้องเห็นบ่ มันเป็นเลขสามตัวปู นะเจ็ดแปดพี่ นี่ เป็นเลขสามตัวเขาทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเด้อนะสำหรับปู่มาใหม่เจ็ดแปดเห็นป่ะพี่น้องเข้าทั้งบนทั้งล่าง นี่ กล่องมันหลายตัวเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้มาแล้ว นะแนวทางวันที่ อ่าสิบหก กันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกปู่มาใหม่เข้าทั้งบนทั้งล่างมหาเฮง สามตัวปู่ให้เจ็ดแปดสาม นะ มาติดตามน้ำกันสำหรับ คลิปนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะคะเดี๋ยวจะต่อสายหาปู ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง อ่าเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวต่อสายก่อนแป๊บหนึ่ง อ่าสวัสดีพี่น้องเด้อค่ะเด้อนะคะเป็นยังไงเนี่ยพี่น้องโชคมันเนี่ยบอ นะเสียงอาจจะจะชัดเจนไหมแต่ว่าเดี๋ยวได้แนวทางเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะ เขียนให้ ค่ะปูเข้าสายหรือยัง
จ้า
ค่ะปูค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู
อาเจริญพร
อาปูทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ เจ็ด
แมน
เจ็ดแปดมันอยู่อ่าเลขสามตัวปู ปูให้มาเจ็ดแปดสามแต่สำหรับคู่ชุดมีหนึ่งเก้า
แมน
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ตัววิ่งก็เข้า โอ้โห รอบนี้ติดตามไว้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันอันเจ็ดแปดสามโค้งสุดท้ายมาถึงใดก็คือปูฮะ เลขเลขชุดนี้ไหม ชุดเจ็ดแปดนี่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่นี่ นี่ ชุด อ๋อสัญญาณไม่มีเดี๋ยวปู สัญเดี๋ยวได้พี่น้องอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวปูไม่ได้ยิน เสียงอาจจะว่าชัดเจนพี่น้อง อยู่พื้นที่โล่ง <laughs> สายบ่ว่าง อ่าเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวปู่จะโทรกลับ เอา เดี๋ยวรอเดี๋ยวปู่หาข้อมูลก่อน นะฮะนี่เห็นบ่เจ็ดแปดสามนี่ นี่เจ็ดแปดเต็มเต็มเลย นี่ เก้าหนึ่ง นะคะ อยู่นี่ ปู่มาใหม่พี่น้อง นะ อ่ามาแล้ว เพราะว่าติดต่อยากพี่น้อง ค่ะปู่เป็นยังไงมีคืนบ่ค่ะ
เออมีอยู่แต่ว่ามันก็ขาดปัดบ่หั่นน่ะ
โอ้หลุดปัด เอา
เออมันมีสายหนึ่งเพิ่นขี่เพิ่นมาแล้วมัน
โอ้มันชนสายกันเอา
อืมเพิ่นสายก็ทั้งคุณแล้ว
ค่ะ
อืม
เอา
อันไทยทำยังไง
ค่ะปูค่ะ อ่าเจ็ดแปดสามเข้ามาจังไงก็คือปูโค้งสุดท้ายไหมมายังไงคะอ่าเจ็ดแปดสามนี่คือโค้งสุดท้ายเลย
นะของคนไทยก็มันอยู่ในเลขสามตัวนี้
มันแล้วเขาเต็มเต็มเลย
เขาเต็มที่เลยสามตัวแต่มันติดตัวหนึ่งหนึ่งตัว
อ่าก็สั่นเป็นแตกสามตัวเพราะว่ามันออกอ่าสี่เนาะปูเนาะ
เนี่ย
มันออกอ่าสี่เจ็ดแปดแต่ว่าของปูมาไม่เป็นนั่น เจ็ดแปดสามพี่น้องถ้าเจ็ดแปดสี่นี่เข้าสามตัวแตกทั้งสามตัวนี่สองตัวอยู่นี่หนึ่งเก้า
ติดตัวด้วยเหรอ
<laughs> เอา เอาอย่าพลาดเด็ดขาดได้บัดนี้อย่าเบิ่งซื่อๆ ปูมาใหม่
ติดตามติดตามเลยเจ๊ติดตามเด้อมาเด้อบัดเด้อ
อ่าติดตามไว้ติดตามไว้
ผมไม่พลาด
แนวทางวันที่สิบหกเนาะค่ะปูเนาะ
แมน อ้าว
ค่ะ
เอาจุดลงกันแล้ว
ค่ะปู
เด่นศูนย์
เดี๋ยวนะคะ อ่า วิ่งศูนย์เหรอครับปู
อ่าวิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
ลูดเด้อลูดเด้อมันเลยลูดเลยพนักลูดนักเรียน
โอ้พยักเลย
แมน
ค่ะศูนย์ค่ะ <coughs>
จับคู่แล้ว
จับคู่
แปดศูนย์
แปดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
หกศูนย์
โอ้หกศูนย์
ชุดนี้มันมีสามตัวเด้อ
อ๋อชุดนี้มีสามตัว
มีสามชุด เอาบัดนี้เลข อ่าชุดที่สอง
ค่ะ
อ่าเล่น เลขเด่นมีสามตัว
อ่าชุดนี้ตัวเด่นมีสามตัวเดี๋ยวนะวิ่งค่ะค่ะ
มาวิ่ง เจ็ดกับหนึ่ง
อ่ามีเจ็ด มีหนึ่งค่ะปู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามีเจ็ดมีศูนย์มีหนึ่ง
โอ้มีศูนย์ มีหนึ่งค่ะ
อ่าวันนี้วิ่งเจ็ดกับหนึ่ง
อ่าวิ่งเจ็ดกับหนึ่งตัวเด่นเอาค่ะ
แม่นตัวเด่น อ่าบันนี้จับคู่
ค่ะ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดเอาตัวเก้าขึ้นมาบ่พี่น้อง
เก้าเจ็ด
แปดเจ็ดเก้าเจ็ด
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อ๋อบ่แม่น สองหนึ่ง
อ่าสองหนึ่ง ตัวเดียวกันละปู
สามหนึ่งสามหนึ่ง
เอ่อหนึ่งศูนย์สองศูนย์อะไรยังอีกปู
สามหนึ่ง
โอ้สามหนึ่ง สามหนึ่งเอาสามหนึ่งค่ะปู
มันมันตาลาย
ค่ะ
เอาเน้นเน้นสองหนึ่งเด้อ
สองหนึ่ง
สามหนึ่ง
ตัวเน้นคือสองหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งนะคะ
แม่น
โอ้ ค่ะ
อ่ามันมีสามตัว
ชุดสามตัว
สองห้าแปด
สองห้าแปด
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
เรียงสามตัว สองจุดบ่ทันเล่นให้เด้อ
ค่ะค่ะเพราะว่าตองวัด
สองตัวไทย
อ่าเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นชุดเต็มเนาะปูเนาะอันนี้คือชุดเต็มเนาะครับปูเนาะ
ชุดเต็มชุดเต็ม
โอ้ อ่าสามตัวมีสองห้าแปด กับสี่หนึ่งเจ็ดถูกเนาะครับปู
ถูกต้อง
โอ้ค่ะอ่าสูตรแรกนี่วิ่งศูนย์มีสามหางแปดศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์ สูตรที่สองนี่มีเด่นสามตัวมีเจ็ดมีศูนย์มีหนึ่งแต่ว่าตัวเด่นเด่นมีเจ็ดกับหนึ่ง งั้นบ่ครับปู
แม่น
จับคู่แปดเจ็ด
แม่น
เก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งสองหนึ่งครบบ่ครับปู
ครบแต่ว่าเลขในนี่ก็ ถ้าไปสนกับทางไหนก็
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเด้อ
ค่ะเพื่อมักเพื่อชอบนำเนาะค่ะปู
เพราะว่ามัน เอออะไรตัวหนึ่งครับ เอาไปเสี่ยงเบิ่งเทียโตเทียโตก่อนก็ได้
อืม จ้ะแม่นเพราะว่าเพิ่ง
ต้องคอยลงต้องคอยลงทุน
อ่าเพิ่งต่องวดนี่ก็เป็นแนวทางต่องวด
แนวทางต่องวดครับ
เอาเพื่อมีโชคมีหมานนำกันเนาะค่ะปูเนาะ
แม่น เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเด้อ
ค่ะปูค่ะสาธุค่ะปู
เจริญพร
ค่ะ
ท่านใดสนใจว่านมหาเฮง ช่วยเรื่องโชคลาภการงานการเงินค้าขายเมตตามหานิยม ติดต่อได้ที่ทีมงานมหาเฮง
ค่ะ อ่ะมาแล้วพี่น้องต่องวดปู่มาใหม่เกิดมันแตกสามตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี เอานะคะ ให้แคปภาพ จะเห็นว่าพี่น้อง นี่นะแนวทางปู่มาใหม่งวดที่แล้วให้เจ็ดแปดสามมันออกสี่เจ็ดแปดสองตัวจับคู่อ่าหนึ่งเก้ามันเป็นตัวกลับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาแอดมินเจี๊ยบก็จะเออให้แนวทางตามที่ปู่ให้นี่แหละนี่ของเก้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะตัววิ่งก็คือหนึ่งมันเป็นสองสูตรพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวรออีกโค้งสุดท้ายนะคะสามตัวปูสิเน้นไปชุดใดให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮารอติดตามไปนำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาที่ติดตามแนวทางอ่าไม่ว่าจะทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook ให้เฮงๆปังๆให้เฮงๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ